จากวอลเลย์บอลนะครับมาดูฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างครับลงซ้อมมาอย่างต่อเนื่องโดยได้ทางพรรษาเหมวิบูลย์หวังนำประสบการณ์ช่วยน้องๆในการป้องกันแชมป์อาเซียนให้ได้อีกสมัยหนึ่ง ที่ศูนย์ฝึก BG Training Center จังหวัดปทุมธานีครับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 หรือว่า Asian Mitsubishi Electric Cup 2024 นะครับระหว่างวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ยาวจนถึง 5 มกราคม 2568 การฝึกซ้อมครั้งนี้ครับมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ทางพรรษาเหมวิบูลย์และเสกสรรราตรี 2 นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางกลับมาสมทบนะครับเพื่อเข้าร่วมฝึกซ้อม โดยเน้นไปที่เทคนิคครับและก็การเล่นเป็นทีมใช้เวลาการซ้อมไป 1 ชั่วโมง 30 นาที
ซึ่งทางด้านพรรษาเหมวิบูลย์นะคะก็ได้บอกว่าดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสติดทีมชาตินะคะพร้อมทั้งได้รับใช้ชาติ ก็เป็นเป้าหมายเนี่ยในครั้งนี้นะคะจะพยายามป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสมัย โดยจะช่วยให้คำปรึกษากับทางด้านรุ่นน้องเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด ทั้งนี้นะคะก็ยอมรับว่าในทุกๆเกมเนี่ยยากเสมอ แต่เชื่อว่าน้องๆที่เข้ามาเนี่ยต่างมีฝีเท้าที่ดีทุกคนอยู่แล้วค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะรอเชียร์นะคะโปรแกรมฟุตบอลอาเซียนคัพของทีมชาติไทยเนี่ยจะประเดิมสนามนัดแรก
ครับ
พบกับติมอร์เลสเตนะคะในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ โดยจะแข่งขันกันที่ประเทศเวียดนามนะคะที่ฮังเดสเตเดียมช่วงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ
อย่าลืมเชียร์กันนะครับ